สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาตามช่างก่อสร้างสร้างสร้างบ้านนี่แหละครับนี่ เขาจะเป็นบุคคลนี้ชุดเขาจะไม่มีอาวุธนะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกัน โอเคเขาโกรธแล้วเขาก็เดินออกไปละ Morning ครับทุกคน เราต้องตามหาช่างให้เจอนะเพราะว่าเรา เราทำเขาโกรธแล้วเขาก็ออกมานอกบ้านแล้ว นู่นๆเขาต้องอยู่ที่ทำงานของเขานะครับนู่นก็คือตรงนั้นเลย นี่ไง คือเขาจะไม่มีอาวุธเหมือน เหมือนช่างที่ ทำชุดนะทุกคนก็จะมีอาวุธอยู่ข้างหลังนี่ เขาจะอยู่บ้านเขาอย่างนี้เราต้องอยู่ไกลๆนะแล้วเขา เขาจะทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิม เขาก็ไปยืน เขาเดินไปแล้วเขาเดินไปแล้ว หรือว่าเขาจะไปหาหินนะ เนี่ยเขาเข้าไปในห้องของเขานะทุกคน จะพาไปดู เนี่ย เห็นไหม เป็นที่เจียหินอยู่เขากำลังทำอยู่นะทุกคน เออเราขอโทษเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจดู ทุกคนเราทำยังไงถึงจะมองเห็นดีนี่ เขาก็ยังมองเราอยู่ โอเคเขากลับไปแล้วโอเคเขากำลังก้มทำอยู่นะทุกคนโอเคเราต้องอยู่ห่างๆเพราะว่าถ้าเราไปอยู่ไกลเนี่ยเขาจะจ้องเราแล้วเขาจะ ไม่ทำเหมือนกิจวัตรประจำวันนะทุกคนวันนี้เรามาตามติดชีวิตของคน ที่สร้างบ้านเนี่ยเขาใช้เครื่องเจียในการทำเอาหินนะมาทำบ้านนะทุกคน นี่เขาออกมาแล้วนะทุกคน เราต้องถอย เดี๋ยวเขาเห็น จงอย่าเห็นฉันนะแล้วเขาก็เข้าไปในบ้านนะทุกคน น่ะเขาก็ไปยืนเจียหินเหมือนเดิม หมู่บ้านนี้จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะเขาเลยนะครับเพราะว่าเขา ตัดหินสร้างหินออกมาแล้วทุกคน โอเคเดี๋ยวเราหลบเดี๋ยวเธอไม่เป็น ปกติ โอเคเขาก็มายืนหน้าบ้านอยู่พักหนึ่ง น่าจะออกแบบดีไซน์แล้วเขาก็ มองซ้ายมองขวาแล้วก็กลับขึ้นไปในบ้านอีก ครั้งนะครับแล้วเขาก็ขึ้นไปเจียเหมือนเดิม สำหรับใครที่อยากรู้วิธีสร้าง ที่เจียหินนะครับ ไป ดูในคลิปได้เราอัดคลิปไว้แล้วว่าใช้ วัสดุอุปกรณ์อะไรมั้งเฮ้ยทำไมเขามาทางเนี้ย ไง ทำไมเขาถึงไปอีกฝั่งนึงอะ อุ๊ย อยู่อีกฝั่งนึง โอเค เราต้องรอเขาออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะทุกคน ตอนนี้เขากำลังสร้าง เขากำลังตัดเหล็กทำเจียหิน เจียถ่าน เจียอะไรอย่างงี้นะทุกคน เพื่อไปสร้างบ้าน เขาหันตามเราอะ I'm so sorry นะครับทุกคน เราก็จะกระโดด ทำให้ทุกคนตาลาย ขอโทษด้วยนะครับทุกคนเห็นไหม บ้านของเขาเป็นลวดลายสวยมาก เพราะว่าเขาเจียหินไงทุกคน นี่เป็นไง ออกมาแล้ว เขาออกมาแล้ว เขาเดินไปแล้ว เดินไปแล้ว เขาเดินไปแล้วทุกคน เดินไปข้างหลังด้วย โอเค เขาจะอยู่รอบบ้านนี้ โอเค เขาอยู่นอกบ้านแล้วนะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่า มีอะไรบ้าง เนี่ยทุกคน เจ๊หินโคตรสวยตรงนี้เห็นไหม นี่ไงเครื่องเจียทุกคน โอเค เขายังไม่มา ปิดประตูก่อน ทำทุกอย่างให้เป็นปกติแล้วหายไป นี่เขาออกมาดูแล้วว่าเราเข้าไปขโมยของหรือเปล่าอะ อืม ฉันเปล่านะ ฉันเปล่านะ เขามาเอง ฉันเปล่าหรอกนะ อุ้ย ทุกคนเขาปลอมตัวได้ เฮ้ย ปลอมตัวเป็นอีก เป็นคู่เหมือนของอันเนี้ย ของหมอยาทุกคน โอ้ย ผมนี่งงเลย แล้วเขาก็ย้ายมาอยู่บ้านนี้ทุกคน เขาปลอมตัวได้อะครับ หรือว่าจริงๆแล้วเขาคือหมอยา ที่เราเห็นว่าหมอยามีสองตัว อ้าวทุกคน หรือว่าจริงๆแล้วเขาคือหมอยาแล้วเขาปลอมตัวไปเป็น ไม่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  ข้างใน ข้างในเหมือนจะมีหรือเปล่า เอ้า ไม่คนนี่ไงเห็นไหม คนนี้เราตามชีวิตเขาแล้ว เขาจะมีอาวุธข้างหลังทุกคน แต่ว่าคนนี้ไม่มี หรือเขาจะเป็นคนเดียวกับที่หมอยาเหรอ หรือเขาคือหมอยาเนี่ย อะไรครับเนี่ย หรือว่าแต่ละวันเขาจะทำไม่เหมือนกัน เฮ้ย โคตรเนียนน่ะ คือตัวนี้เขาปลอมตัวได้เป็นทุกที่อะทุกคนดูดิ ปลอมเป็นหมอตำราอีกแล้ว แล้วสรุปแล้วเมื่อกี้เนี้ยผมเห็นคนเข้าไปในบ้านเนี่ย เฮ้ย ผมขอดูหน่อย เฮ้ย พี่บอกนะว่า นี่คือตัวจริง อะไรครับเนี่ย งงไปหมดเลย เมื่อกี้เราตามผิดคน เมื่อกี้เราตามผิดคนเหรอ เนี่ยคน เนี่ยเขาไปไหนมา เขาเรียกประชุมกันแล้วนะทุกคน ไหนหมอยาอยู่ไหน หรือว่าหมอยาโดนซอมบี้เลยทุกคนต้องแบบแบบแปลงร่าง เดี๋ยวนะ ผมหา อยู่นี่ อ๋อเขารักกันแล้วเขาก็มีลูกกันแล้วนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเห็นเด็กตัวน้อย หมอยาโดนซอมบี้ฆ่าไปแน่เลย คือหมอยาหายไปนะทุกคนแล้วก็เลยเกิดการแบบแปลงร่างนี่ไง ผลิตลูกขึ้นมาใหม่ เอาละเด็กน้อยคนนี้ เป็นใครอะลูก หมอยาหายตัวไป ทุกคนเขาก็เข้าไปเจอกันอีกแล้ว พอเขาเจรจากันเสร็จแล้วนะ เขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้น่าจะแบบรายละเอียดของวันนี้ว่าใครทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะทุกคน นี่เจอลามะอีกแล้วคนเลี้ยงลามะเนี่ย ทุกคนหมอยาหายไปได้ไงครับเนี่ย น่าจะโดนซอมบี้ฆ่า แอบแอบครับ แอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ เอ้า หมอยากลับมาแล้วเหรอ จะมืดแล้วนะครับทุกคน จะมืดแล้ว มืดแล้วหมดเวลาสำหรับช่างก่อสร้างนะครับ เขาเข้าไปนอนแล้ว เรียบร้อย กูไนท์ครับทุกคน